สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 68 นะครับ วันนี้นะครับคุณหมอก็จะมาพูดถึงหัวข้อหนึ่งนะครับ ซึ่ง เชื่อว่ามันมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือความเป็นผู้นำต้นแบบ 9 ประการนั่นเองนะครับ หัวใจสำคัญของการที่เราจะนำพาทีมงานของเราเนี่ยไปประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ ก็คือการที่ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะเป็นต้นแบบนะครับของความสำเร็จ สามารถที่จะเป็นต้นแบบของความเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพนะครับ ผู้นำที่ จะเป็นแบบอย่างในทุกๆด้านเลยนะครับ ผู้นำที่จะเป็นต้นแบบให้กับดาวไลน์ในทีมงานของเราเนี่ยเขาสามารถที่จะลอกเลียนแบบนะครับ จากตัวเราได้ ผู้นำที่จะเป็นแรงบันดาลใจ ผู้นำที่จะสร้างแรงกระตุ้น ให้ทีมงานของเราเนี่ยมีพลังแล้วก็มีเป้าหมายนะครับที่จะก้าวสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต่อไป ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาดูกันนะครับว่าการเป็นผู้นำต้นแบบนั้นเนี่ยนะครับควรจะมีคุณสมบัตินะครับหรือว่าควรจะมีลักษณะอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคุณหมอก็สรุปมาทั้งหมดเนี่ยนะครับของความเป็นผู้นำต้นแบบเนี่ยมีไว้ทั้งหมดก็ 9 ประการด้วยกันนะครับข้อ1นะครับผู้นำต้องเป็นต้นแบบของการใช้สินค้านะครับ ในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยเรามักจะบอกเสมอนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราสร้างธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยเราไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนกับต้องเอาสินค้าเนี่ยไปขายให้กับผู้คนในลักษณะคำว่าขายให้กับผู้คนที่คนส่วนใหญ่มักจะมีความรู้สึกกันก็คือเหมือนกับเราต้องไปง้อเขาเราต้องไปอ้อนวอนเขาเราต้องไปขอความช่วยเหลือจากเขาให้เขาซื้อสินค้าแต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นเช่นนั้นนะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้เนี่ยก็คือเราเนี่ยนะครับส่งมอบสินค้าด้วยความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติมากที่สุดเลยก็คือที่เรามักจะได้ยินว่าใช้ดีแล้วบอกต่อ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องราวของการที่เรามาทำธุรกิจ AIMSTAR อย่างเดียวที่จะใช้ดีและบอกต่อ แม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันก็คือการใช้ดีบอกต่อเหมือนกันนะครับทุกๆ ครั้งที่เราใช้สินค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็เป็นไงครับ ถ้าเรารู้สึกดีเรารู้สึกประทับใจเนี่ยเราก็จะอยากที่จะบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับผู้คนมันเป็นสิ่งซึ่งคุณหมอว่ามันเกิดเป็นปกติในชีวิตของคนเราในทุกๆวันอยู่แล้วอะเราซื้อเครื่องออกกำลังกายมา เรารู้สึกว่าเครื่องนี้ใช้ดีมากเลยใช้แล้วเรารู้สึกว่าทำให้รูปร่างเราดีขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากจะไปเล่าแล้วเราก็จะบอกว่าเอาอย่างนี้สิรุ่นนี้สิแบบนี้สิเราซื้อมือถือมารุ่นนี้สิแบบนี้สิเหมือนอย่างโดยส่วนตัวคุณหมอใช่ไหมครับ ใช้กล้องถ่ายรูปมาอย่างเงี้ยพอคุณหมอใช้กล้องรุ่นเนี้ยคุณหมอก็จะรู้สึกเลยว่ากล้องรุ่นเนี้ยมันดีนะมันแบบนู้นแบบนี้เวลาเราเจอใครเพื่อนเราหรืออะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำเราก็จะพูดได้แล้วที่สำคัญเลยคือเราอ่ะใช้สินค้านั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็จะมีประสบการณ์ในการเล่าเราก็จะเล่าได้เลยว่ากล้องที่เราใช้งานเนี้ยกล้องถ่ายรูปที่เราใช้งานเนี้ยมันดียังไงมันมีคุณสมบัติพิเศษยังไงมันใช้งานได้ง่ายแบบไหน มันทำให้คนที่เขาฟังจากเราอ่ะเขาก็มีความรู้สึกที่อยากจะลองซื้อมาใช้เหมือนกับที่เราได้ใช้เพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้างธุรกิจ AIMSTAR ให้ประสบความสำเร็จเนี่ย เราจะต้องเป็นคนหนึ่งเลยนะหรือว่าพูดง่ายๆเราต้องเป็นคนแรกเลยล่ะที่ต้องได้ใช้สินค้า AIMSTAR ใช้สินค้าแล้วทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ได้สัมผัสนะครับประสบการณ์จากการใช้สินค้านั้นด้วยตัวของเราเองแล้วเราก็จะค้นพบความประทับใจเราจะค้นพบความรู้สึกที่ดีอยากจะบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้แล้วคุณหมอเชื่อว่าเวลาเรามีอะไรดีๆอย่างเช่นสินค้าสำหรับดูแลสุขภาพเนี่ยอย่างเช่นไวทัลสตาร์เนี่ยเป็นสินค้าที่ดูแลสุขภาพทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นทำให้สุขภาพของเราเนี่ย มีความคือใช้แล้วเราจับต้องได้สัมผัสความรู้สึกได้อะนะว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นร่างกายเราสดใสขึ้น เราก็อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้กับใครสิ่งแรกเลย คนกลุ่มแรกเลยที่เราอยากจะเล่าคุณหมอว่าก็คือเราก็คือเราอยากเล่าให้กับคนข้างใกล้คนใกล้ตัวเราอะญาติพี่น้องของเราอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นนั่นแหละมันคือเป็นธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเราเนี่ยนะครับใช้สินค้าแล้วเราค้นพบความประทับใจแล้วเราก็พร้อมที่จะ บอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับผู้คนรอบข้างให้กับผู้คนที่เราเจอให้กับเพื่อนสนิทของเราหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่เรารู้สึกว่าสินค้าเนี่ยจะสามารถเข้าไปทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นทำให้สิ่งที่เขากำลังต้องการเนี่ยเช่นบางคนอยากให้ร่างกายแข็งแรงกำลังหาโปรตีนอยู่เราก็แนะนำมัลติโปรอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนเนี่ยอยากจะรับประทานน้ำมันปลาเพราะเขารู้น้ำมันปลามันดีต่อสุขภาพดีต่อสุขภาพของหัวใจเราจะได้แนะนำน้ำมันปลาไวทัลสตาร์ให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นคนที่ใช้สินค้าด้วยตัวของเราเองเราเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์เราไม่ได้เป็นแบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้สินค้านั้นสินค้านี้แต่เราเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าซึ่งเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้องค์กรธุรกิจของเราเนี่ยนะครับทุกๆคนในองค์กรเราเนี่ยได้ใช้สินค้าเหมือนกับเราได้ใช้สินค้าแบบเดียวกับเราแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อเรื่องราวของสินค้าออกไปได้ เป็นวงกว้างเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากเราเริ่มต้นจากความเป็นผู้นำของเราที่จะเป็นแบบอย่างของการใช้สินค้าเพราะฉะนั้น เวลา downline ถามเราหรือว่าเวลาเราแบ่งปันประสบการณ์เวลาเราพูดคุยทุกๆครั้งเนี่ยเราก็จะสามารถเล่าเรื่องราวของสินค้าได้อย่างแบบเขาเรียกว่าคือถ้าแบบพูดทั่วๆไปก็เหมือนกับเล่าได้ถึงพริกถึงขิงเลยอะเล่าได้แบบมันมาจากใจมันมาจากความรู้สึกคนฟังเขาก็สัมผัสได้ว่าอันนี้แหละเขาใช้จริงเหมือนอย่างโดยส่วนตัวคุณหมอเองเนี่ยก็คือตั้งแต่อยู่ใน AIMSTAR มาตั้งแต่บริษัทเปิดจนถึงวันนี้18 ปีแล้วนะครับคุณหมอก็ใช้สินค้า AIMSTAR ทุกรายการนะครับ อาหารเสริมไวทัลสตาร์เนี่ยคือกินมาตั้งแต่ 18 ปีอ่ะไม่เคยหยุดเลยแม้กระทั่งสักวันหนึ่งนะครับเพราะเรารู้เลยว่ามันคือสินค้าที่มันทำให้ ชีวิตของเรามันทำให้สุขภาพของเรามันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าเราได้ชีวิตใหม่จากการที่เราได้ใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องเสมอมาในธุรกิจ AIMSTAR เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นแบบอย่างของการใช้สินค้าได้ downline เราเขาเห็นเขาก็จะมีความเชื่อมั่นคุณหมอว่าสิ่งสำคัญมากๆเลยอะสำหรับความเป็นผู้นำคือเราทำยังไงที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นในองค์กรธุรกิจของเราเราทำยังไงให้ downline ของเราเนี่ยเขาเชื่อมั่นในทุกสิ่งที่เราพูดในทุกสิ่งที่เราทำการใช้สินค้าเนี่ย เราใช้ให้เขาเห็นเราใช้ให้เขาได้เห็นว่าเราได้ผลลัพธ์จากการใช้สินค้าจริงๆอ่ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับทุกคนในองค์กรธุรกิจของเราเขาก็อยากใช้สินค้าเหมือนกับเราอ่ะเขาก็อยากใช้สินค้าแบบเดียวกับเราเพราะไม่มีใครที่จะไม่อยากดูดีไม่มีใครที่จะไม่รู้สึกว่าไม่อยากให้ตัวเองดูอ่อนเยาว์ไม่อยากให้ตัวเองดูแก่ง่ายไม่มีใครที่ไม่อยากให้ตัวเองเจ็บป่วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่างของการใช้สินค้าเนี่ย มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรามี downline ใหม่เข้ามาในองค์กรธุรกิจเนี่ยเราจึงต้อง มีความสามารถที่จะสามารถส่งมอบสินค้าให้กับเขาทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นทำให้เขาเกิดความรักในสินค้าแล้วทำให้เขาเกิดความรู้สึกอยากที่จะใช้สินค้านั้นอย่างต่อเนื่องเพราะเขารู้ว่านั่นคือสิ่งที่เขาจะได้รับ จากสินค้าคือเขาจะได้รับผลประโยชน์หรือว่าเขาจะได้รับประสิทธิภาพจากสินค้านั้นให้กับตัวเขาเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจมันจะเติบโตมั่นคงแล้วก็แข็งแรงได้อย่างแน่นอนถ้าเราเป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่างของการใช้สินค้านะครับข้อ2ก็คือผู้นำต้องเป็นแบบอย่างของการเรียนรู้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าตลอดระยะเวลาการสร้างธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้นะครับเพราะว่าการที่เราเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในธุรกิจเนี้ยบางครั้งหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในธุรกิจนี้มาก่อนนะครับแต่เมื่อเขาเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามารู้จักบริษัทเป็นยังไงได้เข้ามารู้จักแผนธุรกิจเป็นแบบไหนได้เข้ามารู้จักสินค้าเป็นแบบไหน มันก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นและเขามีความมั่นใจอย่างน้อยเลยหนึ่งเขามีความมั่นใจว่าเขาอะเลือกถูกแล้วเขา รู้แล้วว่าเขาอยู่ในธุรกิจที่ถูกต้องสองเขารู้แล้วว่า อยู่ในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยเขาจะได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนอยู่ในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยเขาได้เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองไปในทุกๆด้านอย่างแน่นอนเขาได้มีโอกาสนะครับในการที่จะมีความเข้าใจในเรื่องราวของแนวคิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นแนวคิดชีวิตแนวคิดการสร้างธุรกิจที่ถูกต้องเกิดขึ้นจากกระบวนการของการเข้ามาเรียนรู้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับในฐานะของการเป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่างของการเรียนรู้มันไม่ใช่ว่า เพียงแค่พาตัวเราเนี่ยเข้ามาเรียนรู้นะครับแต่ว่าเราต้องสามารถที่จะโปรโมทให้ผู้คนในทีมงานของเราหรือในองค์กรของเราเนี่ยเข้าสู่รอบการเรียนรู้ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับในทุกๆ ครั้งที่มีรอบการเรียนรู้เนี่ยเรามีเป้าหมายในทุกๆ ครั้งที่มีการฝึกอบรมมีการจัดคอร์สต่างๆมีงานต่างๆหรือแม้กระทั่งมีกิจกรรมต่างๆของบริษัทที่จัดขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเราในฐานะความเป็นผู้นำเนี่ยเราจะต้องเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ให้ความสำคัญอย่างมากๆนะครับที่จะตั้งเป้าหมายเลยว่างานนี้คอร์สนี้การฝึกอบรมครั้งนี้เนี่ยเราจะพาองค์กรของเราพา downline ของเราเนี่ยเข้ามาสู่บรรยากาศของการเรียนรู้เนี่ยได้กี่คนได้มากขึ้นขนาดไหนนะครับยิ่งทำให้ทุกคนในทีมของเราเนี่ย มีการเรียนรู้ที่มากขึ้นมันเหมือนกับการเติมพลังบวกลงไปในทีมของเราทำให้ทุกคนเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความเข้าใจแล้วก็มีความมั่นใจมีแรงบันดาลใจมีระดับของการตัดสินใจมีความเชื่อมั่นที่จะมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะลงมือสร้างความสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาตั้งใจเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่ามุมมองทัศนคติและมุมมองต่างๆเนี่ยต่อการสร้างธุรกิจเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วเขาก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญ downline ของเราเนี่ยจะมาเรียนรู้หรือเปล่า downline ของเราจะเข้าสู่ทุกๆรอบการเรียนรู้หรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับใครครับก็คือขึ้นอยู่กับเราเราจึงต้องเป็นแบบอย่างของการเรียนรู้เราทำให้เขาเห็นว่าการเรียนรู้เนี่ยเราจัดเป็นลำดับความสำคัญเลยนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรารู้ว่าบริษัทมีการประกาศการเรียนรู้รอบวันนั้นรอบวันนี้มีคอร์สนั้นวันนี้วันนั้นเนี่ยเราก็คือลงตารางเพราะฉะนั้นตารางการทำงานของเราอันดับแรกสุดเลยก็คือเราต้องลงตารางการเรียนรู้ของเราลงไปก่อนเลยเราเขาเรียกว่า booking ตารางการเรียนรู้ที่เหลือวันที่ไม่ใช่การเรียนรู้คือวันทำงานของเราวันที่เราจะออกไปทำงานกับ downline วันที่เราจะออกไปทำงานกับทีมงานของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องเป็นผู้นำให้เขาเห็นเลยว่าเนี่ยเราจริงจัง เราให้ความสำคัญอย่างมากกับการเรียนรู้พอเราให้ความสำคัญทุกคนในทีมงานของเราเขาก็จะเริ่มหันมาให้ความสำคัญเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเราไม่ให้ความสำคัญเช่นอ่ะวันนี้บริษัทมีฝึกอบรมแต่เราเป็นไงครับเราไม่เข้าเราไม่มาเรียนรู้แล้วเราก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้เราอาจจะไปทำงานเราอาจจะออกไปสปอนเซอร์ก็ตามเนี่ยนะครับหรือบางทีเราไม่ได้ออกไปสปอนเซอร์แต่เราออกไปเที่ยวเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย downline เขาเห็นหรือ downline เขาเกิดรู้ อาจจะแบบโทรศัพท์มาคุยกับเราแล้วก็อ้าวพี่วันนี้พี่ไม่มาพี่ไม่ไปคอร์สเหรอเราบอกอ๋อวันนี้ไม่ได้ไปครับวันนี้พอดีติดงานนู่นงานนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญพอเราเริ่มไม่ให้ความสำคัญตัวเขาเองเนี่ยในอนาคตเขาก็จะรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันวันหนึ่งเขาก็จะรู้สึกว่า อันนี้ก็ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้เพราะ upline ก็ไม่เห็นจะให้ความสำคัญอะไรเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่คือเห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับกับคำว่าความเป็นผู้นำนะครับที่จะต้องเป็นแบบอย่างของการเรียนรู้นะครับ ข้อ 3 ก็คือผู้นำเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างของการมีเป้าหมายนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าจริงๆการมีเป้าหมายเนี่ยมันคือสิ่งแรกเลยของมนุษย์เราเลยคือมนุษย์เราถ้าต้องการประสบความสำเร็จหรือคนที่ต้องการประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะต้องตั้งคือเรียกว่า ตัดสินใจเลยก็คือเขาต้องตัดสินใจก่อนว่าเขาจะมีเป้าหมายอะไรในความสำเร็จอันนั้นเป้าหมายความสำเร็จของเขามันคืออะไรกันแน่นะครับการมีเป้าหมายของผู้นำเนี่ยมันคือพลังที่จะส่งให้ทีมงานเนี่ยเกิดความมั่นใจ ทีมงานก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยวันนี้เขาอยู่ในทีมที่ถูกต้องเขาอยู่ในทีมที่มีความเด็ดเดี่ยว upline ของเขาเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆถ้า upline มีเป้าหมายแสดงว่า upline ต้องทำงานเยอะ upline จะต้องทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลัง upline จะต้องมาจับมือทำงานร่วมกันกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เขาตั้งใจเอาไว้เนี่ยมันต้องสำเร็จแน่นอนเพราะว่าเขาอยู่กับทีมงานที่ผู้นำมีวิสัยทัศน์ผู้นำเนี่ยมีความปรารถนาที่จะพาทีมงานไปประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือถ้าเราจะเป็นผู้นำและนำพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จเราจะต้องเป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่างของการมีเป้าหมาย ทุกเป้าหมายที่เกิดขึ้นในกระบวนการการสร้างธุรกิจ AIMSTAR ของเราเรามีเป้าหมายชัดเจนที่จะพิชิตเป้าหมายนั้นให้ได้นะครับอย่างเช่นมีทริปการท่องเที่ยวนะครับแน่นอนทริปนี้ต้องมีเราทริปนี้เราจะต้องประสบความสำเร็จทริปนี้เราจะต้องไปให้ได้เราทำให้ downline เห็นแล้ว downline ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขามุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะไปทริปนี้กับเขาด้วยเราจับมือกับ upline เราทำงานไปด้วยกันเราก็สามารถที่จะไปทริปด้วยกันได้มันคือรางวัลความสำเร็จและมันเป็นความเชื่อมั่นที่จะทำให้องค์กรเนี่ยเติบโตอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นแบบอย่างของการมีเป้าหมายจึงเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการที่เราจะสร้างทีมให้ประสบความสำเร็จนะครับ ข้อ 4 ผู้นำต้องเป็นแบบอย่างของการทำงานส่วนตัวต้องบอกเลยนะครับว่าการทำงานส่วนตัวเนี่ยเป็นหัวใจที่สำคัญมากๆอีกข้อหนึ่งนะครับของการสร้างความสำเร็จนะครับเพราะว่า ถ้าวันนี้นะครับเราสร้างงานส่วนตัวของเราได้งานส่วนตัวของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่จะทำให้ผู้คนรอบข้างหรือทีมงานของเราเนี่ยเห็นยกตัวอย่างเช่นการสปอนเซอร์ส่วนตัวถ้าเราสปอนเซอร์ส่วนตัวก็แสดงว่าในองค์กรเราจะมีคนใหม่ๆเข้ามาพอมีคนใหม่เข้ามา downline เขาก็ถามอ้าวคนนี้ใครแนะนำมาครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกอ๋อ upline เราแนะนำมาเองโอ้โห downline ก็จะลองรู้สึกว่าเฮ้ย upline ขยันนะ upline เก่งอะ upline มุ่งมั่นอะ upline ตั้งใจอะแบบนี้เราก็ต้องทำได้เราต้องทำบ้างเราต้องสปอนเซอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นแบบอย่างมันก็จะทำให้คนอื่นลอกเลียนแบบได้หรือว่าเราเป็นแบบอย่างของการส่งมอบสินค้าในการทำงานส่วนตัวเราส่งมอบสินค้าอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทำให้เขาเห็นเลยอะว่า เราอ่ะคือทุกครั้งที่เราเจอผู้คนเราจะส่งมอบสินค้าเพราะเรามีความเชื่อมั่นว่าสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีเป็นสินค้าที่สามารถแก้โจทย์แก้ปัญหาให้กับชีวิตของเขาได้ให้สุขภาพชีวิตที่ดีกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น downline ก็จะเห็นนะว่าเราอะทำงานจริงเราไม่ใช่แบบรอคอยความสำเร็จจากคนอื่นเราไม่ได้รอคอยความสำเร็จจาก downline เราไม่ได้รอคอยเป้าหมายจาก downline แต่ upline อ่ะเขาทำงานของเขาเขาตั้งใจเขาต้องการประสบความสำเร็จเขาไม่ได้รอคอยจากใครเพราะฉะนั้นการเป็นต้นแบบของการทำงานส่วนตัวเนี่ยมันจึงเป็นการกระตุ้นให้ downline เนี่ยมองเห็นและมีความเชื่อมั่นในการที่จะสร้างธุรกิจไปกับเราด้วยนะครับ ข้อที่5ผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นแบบอย่างของการทำงานกับ downline นะครับอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะแน่นอนนะเราเป็นผู้นำอ่ะเราเป็น upline อ่ะเราก็ต้องทำงานกับ downline ใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะทำงานยังไงกับ up downline ของเรานะครับการทำงานเนี่ย ด้วยกันเนี่ยมันคือทีมเวิร์กที่สำคัญมากๆนะครับซึ่งสิ่งแรกเลยเราจะต้องมีความสามารถเลยในการที่จะถ่ายทอดนะครับเรื่องราวของธุรกิจ AIMSTAR ถ่ายทอดในแง่ของเทคนิคการทำงานนะครับการทำงานพื้นฐานเบื้องต้นการฝึกอบรมให้ downline ของเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานพื้นฐานได้ด้วยตนเองให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็พา downline ออกไปทำงานในภาคสนามจริงนะครับเพราะทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ที่จะทำให้เขาทำงานเป็นได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีความมั่นใจที่เขาจะสามารถลงมือทำงานด้วยตัวเองไม่ต้องมาพึ่งเรานะครับแล้วก็ไม่ต้องรอคอยความช่วยเหลือจาก upline อีกต่อไปนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรากับ upline เนี่ยนะครับคือ downline กับ upline เนี่ยก็ยังคงสามารถที่จะทำงานร่วมกันส่งเสริมกันยกตัวอย่างเช่นยังจัดประชุมร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์ด้วยกัน เสริมสร้างความรู้ในทีมไปด้วยกันนะฮะก็จะทำให้ทีมโดยรวมเนี่ยเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานระหว่างเรานะครับกับ downline เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเราจะต้องทำให้เขาเห็นเลยว่าเรามีแผนงานนะในแต่ละเดือนเนี่ยในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเรามีแผนงานว่าวันจันทร์เราไปทำงานกับ downline คนนี้กลุ่มนี้ วันอังคารเราไปทำงานกับ downline กลุ่มนี้วันพุธเราทำงานส่วนตัววันพฤหัสเราทำงานกับ downline อีกกลุ่มนึงวันศุกร์เราจัด house meeting ส่วนตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะแสดงให้เห็นถึงภาพของความเป็นต้นแบบของ upline ที่ทำงานกับ downline แล้วก็สร้างทีมเวิร์กกับ downline นะครับเพราะฉะนั้น downline เองเนี่ยเมื่อเขาเห็นเขาก็จะเรียนรู้แล้วเขาก็จะค่อยๆลอกเลียนแบบจากเราในที่สุดเนี่ยเขาก็จะทำงานแบบนั้นกับ downline ของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะอย่าลืมนะครับ เราอ่ะมี upline แค่คนเดียวแต่เรามี downline เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย downline ทุกคนก็ต้องเรียนรู้ในการที่จะทำงานกับ downline ของตัวเองให้มีประสิทธิภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อ 6 นะครับ ผู้นำจะต้องเป็นแบบอย่างของการทำงานกับ sideline ต้องบอกเลยนะครับว่าการสร้างธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยเราเป็นครอบครัวขนาดใหญ่เราเป็นสังคมเราเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ตัวเรากับ downline ของเราแต่ก็เรายังมี sideline sideline คือคนซึ่งต้องเรียกว่าถ้าดูในเชิงของการ เขาเรียกว่าอยู่ในเชิงธุรกิจอะในการทำงานร่วมกันในเชิงธุรกิจเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าไม่ได้มีผลประโยชน์ในเชิงของแผนธุรกิจโดยตรงถูกไหมครับเพราะว่าแผนธุรกิจเนี่ยมันก็จะตอบสนองต่อหรือตอบแทนนะครับตามแผนธุรกิจในเฉพาะในองค์กรนั้นๆนะครับแต่มันจะมีประโยชน์อย่างมากนะครับระหว่างการทำงานกับ sideline ก็คือมันแสดงให้เห็นถึงความสวยงามของธุรกิจ มันแสดงให้เห็นถึงสังคมที่สวยงามสังคมที่มีความช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันกันนะครับโดยไม่หวังผลประโยชน์นะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยมันจะสร้างประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่เพราะว่ามันจะสร้างแรงบันดาลใจให้แก่กันและกันมันจะเป็นกำลังใจความสำเร็จของ sideline ก็จะทำให้ downline ของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าโห จริงๆแล้วเนี่ยใครๆก็สำเร็จได้ทุกคนก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยเราก็จะต้องเป็นไงครับเขาเรียกว่ามีมิตรไมตรีจิตต่อกันนะครับมีทัศนคติที่ดีต่อกันนะครับสำคัญมากๆนะครับเวลาเราทำงานร่วมกับ sideline เนี่ยคือบางครั้งเนี่ยนะถ้าเราเนี่ยมีทัศนคติที่ไม่ดีหรือมีทัศนคติที่ลบเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้แทนที่เราจะมีความรู้สึกที่ดีเราอาจจะเกิดความรู้สึกอิจฉาเกิดความรู้สึกว่าแบบทำไมต้องเป็นแบบนั้นทำไมเขา เติบโตมากกว่าเราหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นคุณหมอบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ความเป็นผู้นำของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความเป็นผู้นำในระดับที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นแบบอย่างแบบเนี้ยได้ว่าเราทำงานกับ sideline ได้เรา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เราแบ่งปันซึ่งกันและกันได้เนี่ย downline ของเราก็ไม่มีปัญหา downline ของเราก็จะมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีความรู้สึกว่า อยู่ในสังคมที่ ให้แก่กันและกันโดยไม่หวังผลประโยชน์มันเป็นสังคมที่สวยงามนะครับ ข้อ 7 ผู้นำต้องเป็นแบบอย่างของการมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ การที่เราจะเติบโตแล้วก็องค์กรของเราจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องราวต่างๆในแง่มุมของการทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมีการฝึกอบรมมีการ สอนงานหรือว่ามีการจัดกิจกรรมในกลุ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดมาจากผู้นำในทีมผู้นำในทีมจะต้องเป็นคนที่คิดงานเป็น สร้างสรรค์งานออกมาได้หรือว่าคิดคอร์สการจัดการฝึกอบรมนะครับที่มีประสิทธิภาพคอร์สที่จะทำให้ downline ของเราเนี่ยได้เรียนรู้หรือว่าพัฒนาขีดความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับเช่นเราอาจจะจัดคอร์สอบรมเรื่องราวของอาหารเสริม Vital Star หรือว่าเราอาจจะจัดฝึกอบรมเรื่องราวของการดูแลผิวนะด้วย Asni Skin Care หรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะทำให้ downline ของเราเนี่ยได้มีการพัฒนาแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็มีความรู้เพิ่มมากขึ้นด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องมาจาก upline ก็คือตัวเราผู้นำนะครับที่คิดวางแผนออกมาคิดงานออกมาแล้วก็จัดงานนั้นๆขึ้นมาเพื่อทำให้ downline ของเราเนี่ยมีการเติบโตทั้งด้านความรู้แล้วก็การพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะที่จะคิดสิ่งเหล่านี้แล้ว downline เราก็จะเห็นเลยว่าโอ้เขาอยู่กับองค์กรเขาอยู่กับทีมงานที่แบบขยัน upline เขาขยันมาก เดี๋ยวก็ช่วยเราฝึกอบรมตรงนั้นเดี๋ยวก็ช่วยเราทำงานตรงนี้เดี๋ยวก็จัดฝึกอบรมในกลุ่มเดี๋ยวก็สอนวิธีการสปอนเซอร์อะไรต่างๆเหล่านี้คุณหมอว่ามันสนุกมากๆนะกับการทำงานถ้าเราเป็นผู้นำที่มีความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลาการทำธุรกิจ AIMSTAR ก็จะสนุกอย่างแบบชนิดที่เรียกได้ว่าเราลืมโลกไปเลยแหละเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยงานนี้แหละมันงานนี้แหละมันคืองานที่จะทำให้ชีวิตของเรามันกระชุ่มกระชวยมากๆแล้วทุกคนก็ happy ทุกคนก็มีความสุขเพราะทุกคนมีความหวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จนะครับข้อ8นะครับผู้นำต้องเป็นแบบอย่างของการพาผู้คนไปประสบความสำเร็จนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเราเข้าใจแผนธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าการสร้างรายได้และการสร้างความสำเร็จที่มากมายมหาศาลไร้ขีดจำกัดในธุรกิจ AIMSTAR ได้ก็คือการที่เราเนี่ยจะสร้างทีมของเราให้มีผู้คนในทีมของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นคนแล้วคนเล่านะครับการที่เราเนี่ยนะครับทำงานกับผู้คนของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เราให้การสปอนเซอร์อย่างเงี้ยเราทำงานกับเขาจับมือร่วมกันหรือคนแม้กระทั่งกับใน downline ชั้นลึกๆลงไปที่เราไม่ได้สปอนเซอร์เองแต่เขาอะแสดงตนว่าเขาต้องการประสบความสำเร็จอะเราก็สามารถที่จับมือกับเขาแล้วก็ทำงานร่วมกันกับเขาแล้วสามารถที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จขึ้นมาได้โอ้โหมันก็จะยิ่งทำให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยตื่นตัวทุกคนในองค์กรตื่นเต้นทุกคนในองค์กรมีความมั่นใจว่าเฮ้ย downline ที่อยู่ในองค์กรของเราที่เราแม้กระทั่งตัวเราเองก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีผู้นำที่มีความตั้งใจที่จะจับมือร่วมกันทำงานร่วมกันมีวัตถุประสงค์เดียวกันมีความจดจ่อต่อความสำเร็จเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา ทำให้เขาเห็นว่าเราพาคนไปประสบความสำเร็จเขาก็จะยิ่งมีความเชื่อมั่นว่าเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับ ข้อ9นะครับผู้นำต้องเป็นแบบอย่างของความซื่อสัตย์และจริงใจนะครับรวมไปจนถึงการสร้างความไว้วางใจแก่ทีมงานเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ย การที่เราจะทำงานร่วมกันได้การที่เราจะมีความรักมีความสามัคคีแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหมอให้ความสำคัญมากที่สุดคือความไว้วางใจซึ่งกันและกันความไว้วางใจคือสิ่งซึ่งเราจะรู้สึกได้เลยว่า คนคนนี้ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรอ่ะเขาก็จะพูดแล้วพูดจริงทำจริงอ่ะพูดแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่เขาพูดพูดแล้วเขาก็ทำแบบเนี้ยเขาจะไม่มีต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำอะไรรับปากอะไรไว้รับผิดชอบอะไรไว้ก็ทำแบบนั้นน่ะมันจะทำให้ ทุกคนมีความรู้สึกได้ว่าเวลาอยู่กับทีมเวลาอยู่กับองค์กรเนี่ยเราไม่ต้องระวังหลังเราไม่ต้องรู้สึกว่าจะมีใครมานินทาเราเราไม่ต้องรู้สึกว่าจะมีใครแอบมาว่าเราลับหลังเราหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วเวลาจะทำอะไรกันก็ตรงไปตรงมามีความซื่อสัตย์ต่อกันมีความรักมีความจริงใจแล้วก็เกิดความไว้วางใจเกิดความรักแล้วก็ความศรัทธานะครับต่อกันนั่นเองนะครับนั่นคือยิ่งจะทำให้เกิดความเหนียวแน่นขององค์กรธุรกิจความแข็งแรงขององค์กรธุรกิจของเรานั่นเองนะครับ นี่คือความเป็นผู้นำต้นแบบ9ประการที่คุณหมออยากจะสื่อสารนะครับให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ มันจึงต้องถามตัวเราเองครับว่าวันนี้เราพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นผู้นำต้นแบบให้กลายเป็นผู้นำที่เรียกได้ว่ามีคุณค่า เป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับนับถือเป็นผู้นำที่ได้รับความศรัทธานะครับจากทีมของเราแล้วหรือยังนะครับมันไม่สายเกินไปนะครับที่เราจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้แล้วก็พัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับปรุงตัวเองคุณหมอเชื่อนะครับว่าในที่สุดเนี่ยเราก็จะเป็นผู้นำที่ทรงประสิทธิภาพนะครับที่สุดคนหนึ่งเลยล่ะในองค์กรธุรกิจ AIMSTAR อย่างแน่นอนนะครับแล้วเชื่อนะครับว่าเราก็จะมีองค์กรที่ประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงแล้วก็แข็งแรงตลอดไปในธุรกิจ AIMSTAR สวัสดีครับ